สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับภายในระยะเวลาเพียง2วันนะครับประเทศไทยนั้นก็ให้การต้อนรับผู้นำของประเทศมหาอำนาจถึง2ประเทศด้วยกันนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นการเยือนประเทศไทยไปแล้วในวันนี้นะครับและวันพรุ่งนี้นะครับประเทศไทยก็จะให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีของจีนนายเหวินเจียเป่าด้วยเช่นกันนะครับสองประเทศมหาอำนาจที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในเรื่องของการเมืองการปกครองแต่ว่ามีเป้าหมายอันเดียวกันในการที่จะมาเยือนในภูมิภาคนี้นั่นก็คือการแผ่อิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคนี้เช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าผู้นำของประเทศมหาอำนาจในประเทศใดก็ตามมาในประเทศไทยนะครับประเทศไทยนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนไทยด้วยกันเองว่าจะยืนอยู่อย่างไรในท่ามกลางของโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงไปโลกที่มีมหาอำนาจมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะมากนะครับรายการฟันธงคืนนี้เราจะมาร่วมกันวิเคราะห์นะครับว่าการเยือนของ2ประเทศมหาอำนาจที่มาเยือนไทยนั้นประเทศไทยจะได้หรือเสียประโยชน์ในมุมไหนอย่างไรเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาคุยกันครับ คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้ มาร่วมกันฟันธงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 20:00 นที่ NBT ฟันธงครับ
เมื่อมนุษย์ทำลายสมดุลทางธรรมชาติ แล้วมนุษย์ก็เป็นผู้ประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติ ร่วมสร้างอนาคต ลดภัยพิบัติ ระดมพลังพลิกฟื้นคืนผืนป่า ในทุกชุมชน ทั่วประเทศ
คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้ มาร่วมกันฟันธงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 20:00 นที่ NBT ฟันธงครับ และทางรายการฟันธงคืนนี้ก็ขอต้อนรับและขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามฟังทางวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ที่ FM 92.5 และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ด้วยเช่นกันนะครับแขกสองท่านที่จะมาร่วมกันวิเคราะห์และฟันธงในคืนนี้กับการมาเยือนของ2ประเทศมหาอำนาจของไทยนะครับท่านแรกก็คือคุณธนิตโสรัตน์นะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาแสดงความเห็นได้นะครับว่าการเยือนของ2ประเทศมหาอำนาจไทยเราจะได้ประโยชน์อย่างไรหรือเราจะเสียประโยชน์อย่างไรนะครับที่ 022754225 นะครับ 022754225 แล้วก็ SMS 4221001 นะครับ เริ่มจากคุณธนิตนะครับ มองอย่างไรครับ เพราะว่าเริ่มจากการเยือนของประธานาธิบดีบารักโอบามาก่อน หลายคนบอกว่าประเทศไทยคนไทยดูจะตื่นตูมมากกว่าตื่นตัว เป็นอย่างนั้นไหมครับ
ก็ คงไม่ถึงขนาดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็ เป็นทางผ่านนะเขาก็เอามาเปลี่ยนเครื่อง
คิดว่าเป็นแค่ทางผ่าน
ทางผ่าน เพราะว่าทางผ่านยังไงก็แวะไทยซะหน่อยก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่จริงๆท่านก็พูดไม่บังเอิญ
ใช่ครับมาด้วยความตั้งใจ
นะครับ มาด้วยความตั้งใจผมคิดว่าก็เป็นประโยชน์ต่อเรานะ
ครับ
อย่างน้อยก็แสดงไปเชิง สัญลักษณ์ว่าเราเนี่ยประเทศมหาอำนาจอย่างโอบามาก็ให้ความสนใจ
ครับ
นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ อย่างน้อยก็มีแถลงการร่วม
ครับ
นะครับ ว่าผู้นำเราก็ยืนบนเวทีระหว่างประเทศใช่ไหมแล้วก็มันก็มี CNN เอาไปทั่วโลกอย่างน้อยก็เป็น
ครับครับ
โฆษณาของประเทศละ
ประชาสัมพันธ์ประเทศเราได้
ของเราได้ระดับหนึ่ง
ครับอาจารย์ธนวัฒน์มองอย่างไรครับเรา
ครับ
คือบางคนก็มองว่าท่านประธานาธิบดีบารักโอบามามาประเทศไทยครั้งนี้ก็แค่ใช้ประเทศไทยแค่เปลี่ยนเครื่องบินไปพม่าเพราะว่าทุกๆครั้งที่พูดก็จะมีพม่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ ครับ ครับผม
มองว่าเป็นความตั้งใจหรือว่าเป็นความบังเอิญหรือเป็นความเจตนาที่จะเห็นความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐมากขึ้นครับ
ครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมองนะฮะตามสุภาษิตไทยคือยิงปืนนัดเดียวเนี่ยประธานาธิบดีโอบามายิงเนี่ยจะหยิบนกไปกี่ตัว คือผมคิดว่าการที่ผู้นำประเทศมาเนี่ยคือมาจะมีทีมนำหน้ามาเป็นอาทิตย์อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีทีมทั้งรักษาความปลอดภัยคือการมาเยือนประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ใช่ไหมครับแล้วก็เวลาของ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยนะ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าประธานาธิบดีเนี่ยจะไปประเทศใดประเทศหนึ่งคือจะไปแล้วแบบไม่คือเวลามีค่า
<laughs> ครับ
เพราะมาเนี่ยต้องมีนัยยะ คือเหมือนกับเป็นการที่สื่อต่างประเทศก็บอกนะครับมาเป็นการเปิดศักราชเลยว่า หลังจากเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2การออกเดินทางต่างประเทศครั้งแรกมาที่ไทยแลนด์เป็นประเทศแรก
ครับ
ผมเชื่อมันมีนัยยะตรงที่ว่า1อาเซียนเนี่ยเด่นนะ อาเซียนเนี่ยเป็นพลังที่ทุกคนจะลงมาอาเซียนเพราะนี้ถ้าใครไปพม่าหรือไปทุกที่เนี่ยจะมีทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะ และยุโรปก็มานะฮะ
ครับ
อเมริกาตกขบวนรถไฟไปนานแล้วหลังจากสงครามเวียดนามพอมาครั้งนี้เนี่ยมาอาเซียนเนี่ยก่อนที่โอบามาในสมัยที่1เนี่ยมาประเทศแรก ก็คือตัวอินโดนีเซีย พอมาสมัยที่2เนี่ยมาไทยแลนด์แล้วพอมาไทยแลนด์ปั๊บก็ต้องไปพม่าแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะนั้นแล้วก็ต้องไปกัมพูชาเพื่อประชุมอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันนัยยะนี่มันส่องชัดครับว่าถ้าถามผมนะเขาคาดหวังอยู่แล้วฮะ
ครับ ครับ
แล้วเขาได้ไปแล้วด้วย
ถ้าอย่างนั้นเป้าหมายที่อาจารย์บอกได้ไปแล้วด้วยเหรอฮะเป้าหมายที่สหรัฐได้ไปแล้วสำหรับการมาเยือนไทยของผู้นำสหรัฐคืออะไรถ้าอย่างนั้น
ครับ ครับ ก็เขารู้ว่าไทยต้อนรับเขาดีฮะแล้วเขารู้ว่าสิ่งที่เขามาเนี่ยเขาส่งสัญญาณชัดแล้วนะทุกคนในโลกนี้รู้แล้วว่าเขามาที่อาเซียนนะ
ครับ
แล้วเขาก็ได้ความผูกพันในเชิงของวาจา ความ การที่ไทยเนี่ยคือการเจรจาของผู้นำเราไม่ทราบ
ครับ
แต่ผมเชื่อไหมว่า สหรัฐก็มาในระดับประธานาธิบดีนะ
อือฮึ
จีนมาในระดับนายกเนี่ย
อืม
คือการมาเนี่ยมาเพื่อที่จะให้ไทยได้เข้าใจในประเด็นของทั้งสองประเทศหรือเปล่า
ครับ
แล้วผมว่าเขาได้เรื่องนั้นไปแล้วแต่เรื่องอื่นก็คงจะต้องตามมา
ครับ อืม ก็ต้องตามมาคุณธนิตสหรัฐได้ไปแล้วแล้วเราได้หรือยังฮะการเยือนสหรัฐของเรา
ผมเสริมนิดเดียวก่อนจะตอบประเด็นว่าไทยได้อะไร
ครับ ครับ
ผมคิดว่าอย่างที่บอกอะท่านมาไม่ได้บังเอิญ
อือฮึ
ต้องตั้งใจมานะครับ แล้วก็ทีมงานเนี่ยเขา work กันมาเป็นเดือนละ นะครับ แล้วก็ มาประเทศไทยเป็นประเทศแรก ท่านบอกเลยนะมาเป็นประเทศแรกในสมัยที่สองเนี่ย
ครับ
นะครับฉะนั้นนัยยะก็คือว่า หนึ่ง อเมริกามองไทยว่า ในอาเซียนเนี่ยเป็นเพื่อนมากที่สุด
อืม
ถ้าเทียบจากหลาย
ครับ
ๆ ประเทศ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เทียบจากมาเลเซีย เทียบจากเวียดนามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
สองเนี่ยมองไทยว่าถ้า จะเข้าสู่อาเซียนต้องเอาไทยสปริงหมายความว่าเอาไทยเป็นจำที่จะกระโดดต่อไป
อืม จ้ำกระโดดอา ครับ
จากได้จากไทยแล้วเนี่ยหนึ่งพม่าต้องการพม่า
อือฮึ
ทำไมต้องพม่า การลงทุนก็อย่างหนึ่งเพราะท่านพูดถึงเรื่องนะท่านจะเชนในเรื่องของการลงทุนการค้าการลงทุน
ใช่ ครับ
แต่ว่า ถ้าพม่าได้ก็คือเข้าหลังบ้านจีน
อืม
นะพม่าอยู่หลังบ้านจีน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ขณะนี้ พม่าก็ไม่ธรรมดา ผมคิดว่าอเมริกาก็กังวลอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ที่ท่าเรือที่ยักษ์ไข่
อืม
เจ้าเปียวหรือเจ้าผิวที่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเป็นท่าเรือน้ำลึก ก็พม่าเนี่ยให้สัมปทานจีน
ครับ
ใช่ไหม ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นแหล่งน้ำมันเรือน้ำมันจะเข้าจีนทั้งหลังบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็ไม่แน่ว่าจะมันอนาคตมันจะเป็นเรือ
ครับ อืม
เป็นอ่าวไอ้แบบซูริกไอ้เรือทหารของจีนอยู่ที่ตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นการที่สหรัฐเข้ามาที่ตรงนี้ก็หมายว่า
ครับ
มาบอกบทบาทใช่ไหมว่าฉันทิ้งเวทีแถวเนี้ยมานานแล้ว
อา อะฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็พม่าค่อนข้างจะ welcome ด้วยเพราะพม่าก็ไม่ค่อยสบายใจ
อือฮึ อือฮึ
นะที่จีนมีอิทธิพลมากๆนะครับ
ครับ ครับ แต่ที่นี้ประเทศไทยล่ะโอเคสหรัฐได้ไปแล้ว
ประเทศไทยเนี่ย ผมว่าเราก็ได้บางทีหลายๆคนพูดบอกว่าไม่ได้ผมว่าได้เยอะนะ
ครับ อือฮึ
ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นชาติผู้นำเศรษฐกิจ
อือฮึ
แล้วก็ทางการทหาร
อืม
นะเป็นมหาอำนาจของโลก
ใช่ครับ
ผู้นำ สหรัฐอเมริกาเยี่ยมไทยเนี่ย เรากับอเมริกาเนี่ยก็ค้าขายกัน 20,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ ใช่ไหม ลูกพี่มาแล้วเนี่ยการเจรจาอะไรกับลูกน้อง
อืมครับ
อะไรก็จะ
ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นครับใช่
soft ขึ้นเพราะเรามีปัญหากับหลายเรื่องนะ
อาใช่
เรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องแรงงาน
อา
หลายอุตสาหกรรมก็จะถูก
ครับ
watch list จับว่ามีแรงงานต่างด้าวไม่ถูกกฎหมายเนี่ย
ครับอา
เรื่องของมาตรการกีดกันทางการค้าหลาย ๆ เรื่องเนี่ย
อาครับ
มันจะได้
อืม
เจรจากันได้นะครับ
ครับ
แล้วนิดหนึ่งก็คือว่าเมื่อวานต้องชมท่านนายกหน่อย
อืม
คือท่าน เนี่ยท่านหลบได้ดีนิดหนึ่งที่อเมริกาบอกว่าอยากจะให้ไทยเข้า
อืม
TPP
อาถ้าอา
ใช่ไหม ท่านก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ขอเวลาศึกษาคณะทำงานไอ้ที่ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี
อา ขอคุยกันหน่อยศึกษากันหน่อยครับ ครับอาจารย์ธนวัฒน์ฮะเรื่องของ
ครับ
สิ่งที่คนไทยกังวลโดยเฉพาะภาคประชาชนก็คือ TPP
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไทยต้อง ตกลงตามข้อตกลงนี้เนี่ยนะไทยยอมที่จะตกลงตามข้อตกลงนี้
ครับ
เราจะเสียมากกว่าได้หรือเราจะได้อะไรบ้างหรือเราจะเสียอะไรบ้างครับ
ครับ คือผมเรียนอย่างนี้ฮะผมว่าจุดแรกที่เรากลัวเนี่ยเรากลัวบนพื้นฐานความจริงหรือบนพื้นฐานความคิด
อืม
มันต้องตอบก่อนนะ
ครับ
ถ้าบนพื้นฐานความจริงเนี่ยเราเคยมีงานศึกษาจริงหรือยังว่าเราได้รับผลกระทบหรือได้รับผลบวกหรือเชิงลบยังไงผมเชื่อว่าเรายัง
อือฮึ อืม
ไม่ครบถ้วนฮะเราอาจจะมีนโยบายต่างๆที่เราลงทุนไปเป็นหลายพันล้านหลายหมื่นล้านแต่การศึกษาบางอย่างเพื่ออนาคตจริงๆแล้วเราเก็บข้อมูลจริงๆแล้วทำงานวิจัยจริงๆว่าถ้ามี
ครับ
TPP แล้วเนี่ยเราจะได้หรือเสีย
อือฮึ
ถ้าเรายืนอยู่บนพื้นฐานความจริงพื้นฐานการวิเคราะห์ตามหลักการจริงๆเนี่ยและตัดสินตามหลักการนะผมว่ามันถูกต้อง
ครับ อืม
สิ่งที่ต้องมองครับว่าก็คือว่าจุดแรกเนี่ย TPP ก็มีหลายนัยยะ
ครับ
เราเห็นว่า ผู้บริหารระดับสูงของระหว่างประเทศคือดร.สุประชัยพานิชภักดิ์เลขาธิการอังถักบอกไม่ต้องรีบ
อือฮึ
ศึกษาก่อนนะ
ครับใช่
สังเกตว่าธนาคารประเทศไทยบอกว่า ระวังนะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องทำอะไรคือทุกคนบอกให้ศึกษาก่อนเพราะว่านี่คือเป็นประโยคที่ชัดเจนพอศึกษาก่อนค่อยมาดูข้อมูลแต่สิ่งสำคัญต้องนึกครับว่าจุดสำคัญคือแล้วตอนนี้จีนเขาไม่ทำนะจีนไม่ได้สังเกตการใน TPP
ครับ
เอ๊ะถ้าเราทำแล้วเนี่ยจีนจะรู้สึกไง TPP กับอาเซียนบวก3บวก6มันมีมุมอะไรไหมในยะทางการเมืองนอกจากเศรษฐกิจและอีกประเด็นหนึ่งคือว่าสมมติว่าจีนไม่ว่าอะไรเกิดไทยทำปั๊บไทยไม่ทำแต่ท้ายสุดตอนนี้สิงคโปร์มาเลเวียดนามเขาทำประเทศที่มีแต้มต่อกับเราแบบเบียดกันติดๆเนี่ยถ้าท้ายสุดสหรัฐจะบอกว่างั้นคนที่ทำกับ
ครับ อือฮึ ครับ
TPP กับสหรัฐเป็นมิตรแท้ของสหรัฐ
อือฮึ
ผูกพันทางเศรษฐกิจอย่างลึกซึ้ง
อืม ครับ
ไทยก็จะตกขบวนทันที
ครับ
ในเชิงของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่ามันมีทั้งได้ทั้งเสียเช่นเดียวกันสิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญาการเจรจาเนี่ยเราปรับตัวทันไหมถ้าปรับไม่ทันและคนไทยต้องบริโภคยาที่แพงจริงๆเนี่ยใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
เราผลิตคิดค้นทันไหมเราจะเชื่อมกับเขายังไงมันยังเป็นอะไรที่เรายังตัดสินบนพื้นฐานความคิดและความกลัวครับ
ครับ ครับครับคุณถ้าอย่างนั้นต้องเปรียบเทียบดูว่าท่านนายกรัฐมนตรีของจีนก็จะเดินทางมา สหรัฐก็มาสุดท้ายแล้วเนี่ยเราควรจะถ่วงดุลอย่างไรที่จะไม่ให้สองมหาอำนาจรุมกระชากเราจนกระทั่งยืนอยู่ไม่ได้จะต้องมีการจัดการตรงนี้อย่างไร
ไม่อยากให้ว่าถ่วงดุลเพียงว่าทำอะไรเรา จะมีวิธีการ จัดการนะ ปฏิสัมพันธ์
อืม
นะให้ทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เอียงข้างใด
เราเป็นมิตรทั้งสองฝ่าย <chuckles> ครับ
ข้างหนึ่ง อเมริกาก็พูด rebalancing งั้นเราก็ต้องมี balancing
อืม
ภายใต้ power
ครับ
งั้นถ้าเราเปรียบอย่างนี้คือทั้งสองอย่าให้เขาจุดกระชากเราได้
อืม
นะไม่ใช่ลากเราไปข้างหนึ่งอีกข้างก็จะลากไปข้างอันนั้น
ครับ
เราจะเหนื่อยแต่ว่าถ้าเรามองว่าเราวาง
ครับ
position หนึ่งของประเทศให้ดี นะตำแหน่งของประเทศให้ดีตำแหน่งของการเจรจาให้ดี แล้วใช้จังหวะนี้แหละนะครับเจรจาต่อรองคือถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับสาวสวยๆมีคนมาจีบสองคนนะ
อืม ครับ อาครับ
เอาเศรษฐีทั้งคู่เลยนะ
อือฮึใช่ครับ
ใช่ไหม มาจีบเราเนี่ยคราวนี้ถ้าเราทำวางตัวดีๆ
อาให้เขาจีบไปนาน
ใช่ไหม ใช่ก็จีบนานๆนี่คือการถ่วงดุลถ้าจะถ่วงดุลก็ถ่วงดุลตัวนี้แต่ว่า
ๆครับ ครับ
มันต้องด้วยการเจรจาอะไรที่เราได้เปรียบ
อา ครับ
นะ
อืม
ที่เสียเปรียบก็เจรจาอย่างจีนเราก็มีหลายจุดที่เสียเปรียบ
อืม ใช่
นะครับถ้าเจรจาดีๆนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย
ครับ
จะได้ทำให้เราได้ประโยชน์มากมาย
ครับ ทีนี้การเยือนของนายกรัฐมนตรีจีนเราจะได้จะเสียอะไรวิเคราะห์อย่างไรครับคุณธเนศ
ก่อนอื่นต้องเข้าใจจีนเนี่ยเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจทหาร และก็ใกล้ชิดกับเรานะครับติดพรมแดน
อืม อาครับ
ออกไปเชียงของเนี่ยนั่งรถไป2ชั่วโมง
ครับ
ใช่ไหมทาง200กิโลเมตรเศษๆเนี่ย เข้าจีนแล้วจีนเป็นคู่ค้าบวกฮ่องกงด้วยเนี่ย สัดส่วนประมาณสัก
ครับ
18-19% ถ้าเทียบกับสหรัฐอเมริกานะอเมริกายังประมาณ 10% ท่านจีนเป็นคู่ค้าที่ใหญ่
อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นประเทศที่มันใกล้อเมริกานี่เขาไกล ใช่ไหม
ครับ
อันที่สองเนี่ยจีนกับเราก็มีความสัมพันธ์กัน ค่อนข้างยาว
อืมใช่ครับ
การส่งออกสินค้าไปจีนเนี่ย ก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ไม่เหมือนกับไปอเมริกาก็จะมีเงื่อนไข
อืม อืม
มากมายเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่จีนเข้ามา ครั้งนี้เนี่ยท่านนะฮะท่านเหวยเจียเป่าเนี่ยนะ ท่านจะหมดวาระมีนาคม
อ๋อ
ทำไมมาเมืองไทยใช่ไหม
ครับ อาครับทำไมครับ
ขณะที่โอบามาเพิ่งเข้ามาไม่กี่วัน
รับตำแหน่ง
มาไทยแสดงว่าจีนรอไม่ได้
อ๋อ
นะท่านรอหลี่เค่อเฉียง
ครับ
ที่จะมาแทนเนี่ย
อ๋อ
อีกมีนาเนี่ยจีนมองแล้วไม่ทัน
ครับ อืม
จำหรับนี่ต้องรอท่านนะหลี่เค่อเฉียงมา
อานายกอาใช่ครับ
ใช่ไหมท่านถึงแม้จะผ่านมาที่กัมพูชาก็แล้วแต่ในระยะมันไม่จำเป็นต้องผ่านไม่ต้องลงไม่ต้องประเทศไทยใช่ไหมมารยาทก็ต้องให้คนใหม่มา
ครับ อาก็ได้ใช่ครับ
อันนี้ต้องมองว่าจีนถือว่าอีก
อือฮึ
3-4 เดือนเนี่ยไม่ได้ท่านจีนต้องมาแสดงว่าจีนก็ให้น้ำหนักกว่าอาเซียนนะ
ครับ
ท่านเพลินไทยเนี่ยอยู่ตรงกลางบอกแล้ว
อา กลับครับ
ท่านก็ยัง บอกไกลๆทางบวกว่า นะฉันยังจะ
อืม อาครับ
ค้าขายด้วยแต่ก็มีทางปรามเหมือนกัน
ปรามๆเหมือนกันครับอาจารย์ธนวัฒน์วิเคราะห์อย่างไรถ้าอย่างนั้นการที่สหรัฐอเมริกามาก่อนแล้วผู้นำของจีนมาทีหลังเนี่ยจีนต้องการอะไรจากไทยหรือคาดหวังอะไรจากไทยถ้าอย่างนั้น
ครับ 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 คือจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะมองต่อจิ๊กซอว์ได้มีความรู้สึกว่าเข้ามาในเชิงกลยุทธ์นะครับ <laughs> แล้วเข้ามาเพื่อถ่วงอำนาจกัน
เออ ครับ
คือเราอาจจะไม่ทราบข้อเท็จจริงจริงๆแน่นอนฮะภาครัฐบาลเวลาคุยเรื่องอะไรหรือว่าทำอะไรเขาคงจะรู้นะฮะ
อืม
เพราะว่าจุดสำคัญเนี่ยสหรัฐมาด้วยประธานาธิบดี
อืม
แต่จีนมาด้วยนายกรัฐมนตรี
ครับ
ถ้าเขาจะคานกันเนี่ยเขาต้องมาด้วยประธานาธิบดีฮะ
อือฮึอาครับ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าหรือเขาอาจจะมาทางการทูตว่าเวลาประชุมผู้นำเนี่ยสหรัฐจะมาโดยประธานาธิบดี
อืม
แต่จีนเนี่ยถ้าในเวทีอาเซียนจะมาด้วยนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรามองมิติเศรษฐกิจไม่ได้มากเรามองมิติการเมืองไม่ได้มากแต่มันจะเป็นกระบวนการระหว่างประเทศการมาเจอไทยก่อนที่จะไปประชุมผู้นำเจอกันเนี่ยมันก็เป็นมิติว่าต้องการคุยอะไรความเห็นจากไทยหรือเปล่า
ครับ
ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นมิติที่เป็นมิติแค่นั้นแหละ หรือการมาจีนผมก็เป็นปกตินะครับถ้าผมกำลังจะเปลี่ยนถ่ายผู้นำผมก็จะบอกว่าเนี่ยจีนจะมีกลไกแบบนี้ มาทำความเข้าใจ
อืม
คือเราไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรแต่ว่าแน่นอนการคุยกันมันก็คงจะเป็นการคุยเพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศและโดยเฉพาะยิ่งเพื่อประโยชน์ของประเทศเขานั่นแหละ
ครับ ครับ
สหรัฐมาคุยเพื่อประโยชน์ของเขาจีนก็มาคุยด้วยประโยชน์ของเขาแต่สิ่งที่เราวิเคราะห์ได้ชัดเจนคือเขามาไทย แล้วเขามาใกล้กันเขามาไทยมันแสดงว่าไทยเนี่ยเราสุดยอดนะ
อืม
คือการที่เราบอกว่าเราเนี่ยสู้ไม่ได้เปิดเวที AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเราด้อยเราไม่เห็นเด่นเลยเราจะแข่งกับใครได้คือผมว่ามันต้องคิดใหม่นะ
อา อา
เราเด่นมากนะจนเขาต้องมา
ครับ เขาต้องมาแสดงว่าเขามีความเชื่อมั่นต่อเรา
และมา และอย่างที่บอกครับก็คือที่คุณจอมอาจจะตั้งประเด็นว่าแล้วเราได้อะไร
อือฮึ
คือเนี่ยสองผู้นำสุดยอดของโลกเนี่ยมาที่เนี่ย
อืม
แล้วมาเนี่ยเวลาผู้นำมาเนี่ยเขามาเพราะความปลอดภัยนะ
อาครับ
มาเพราะสำคัญนะ
ครับ
คือลูกพี่ใหญ่2คนเนี่ยเบอร์1เบอร์2ของโลกเนี่ยเดินมาเนี่ยถามว่าแล้วคนอื่นไม่อยากตามมาเหรอ
อืม
ไทยมันโดดเด่นตรงไหนเนี่ย
อืม
CNN ยังเผยแพร่ทั่วโลกเพราะนั้น
ครับ
ผมว่านั่นคือภาพที่ผมคิดว่า มันคงเป็นตรรกะแบบนั้นนะฮะอาจจะมีอะไรอยู่ที่เรายังนึกไม่ถึงแต่ผมคิดว่าโดยภาพก็คือเป็นการที่จะมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับไทย
ครับ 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 คุณธนิตถ้ามองในวิเคราะห์ในเชิงของนักธุรกิจจีนเองเนี่ย มีความคาดหวังมีความต้องการอะไรจากไทย
จีนก็มองเราเป็นตลาด
อืม
นะ
ครับ
ครับเป็นนักธุรกิจนะ
ครับครับ
ผมก็ค้าขายกับจีน จีนมองเราเป็นตลาด
ครับ
มากกว่าเป็นฐานการผลิต
อืม
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า
ครับ
เราก็ไม่ใช่ไอ้แหล่งที่จะมีแรงงาน ถูกๆเนี่ย
ครับ
นะครับมองเป็นตลาดแล้วก็มองเป็นศูนย์ที่เรากระจายสินค้าลงไปในอาเซียนทางใต้
ครับ
นะของเรา67ล้านคนใช่ไหมและของเราเนี่ยพอเข้าไทยได้เนี่ย มันก็ไปมาเลเซียได้ซึ่ง ไทยมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยเป็นชาติรวยของอาเซียน
ครับ
ใช่ไหมส่วนทางเวียดนามเนี่ยจีนเขาเข้าถึงกันอยู่แล้วทั้งถนนเนี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจีนมองไทยก็ผมว่าหนึ่งในเชิงเศรษฐกิจนะ คือไทยเนี่ยก็จะเป็นสปริงอย่างที่ผมบอกเนี่ย
อืม
แล้วถ้าจีนเข้าไทยได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะกระจายสินค้าลงพม่าในส่วนที่ทางใต้
ครับ
นะซึ่งทวายจีนเขาก็มองอยู่เหมือนกันงั้นทางเหนือเนี่ยเขาเข้ามาได้อยู่แล้วใช่ไหมท่านไทยเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของจีนมากแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็ที่อาจารย์ธนวัฒน์พูดก็มีประเด็นว่า
ครับ
บางทีเราก็คิดมากจนเกินไปมั้ง
อาครับ
เขาจะหมดสมัยแล้วก็มาเยี่ยมเยียนหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้น
แต่สิ่งที่น่าสนใจและก็วิเคราะห์ต่อก็คือว่าในเมื่อ ผู้นำหรือมหาอำนาจสนใจเรา
ครับ
แล้วเราเองพร้อมหรือยังเราเอง ยืนอย่างมั่นคงหรือยังแล้วเรายังมีปัญหาเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองอีก
ผมมองอย่างนี้ฮะในสมัยหนึ่งเนี่ยสหรัฐให้ความสำคัญกับไทยมากเพราะไทยเป็นโดมิโนตัวสุดท้าย
ครับ อา
ตอนนั้นที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับ
ครับ
เพราะนั้นแสดงว่าโดมิโนของไทยเนี่ยสำคัญมาก
อืม
ถ้าดึงแผนที่ของอาเซียนออกไปดึงไทยออกเนี่ยอาเซียนจะไม่มีคำว่า connectivity เลยที่รัฐบาลโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกเห็น
อือฮึใช่ครับ
เพราะสังเกตเห็นว่าคือมันต้องมาลงไทยนี่แหละ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยคือพร้อมไม่พร้อมต้องแต่งตัว
อืม
รับแขกรับการพูดคุยรับคนมาเยี่ยมเยียน
อืม
และถามว่าถ้าไทยไม่พร้อมเนี่ยไทยไม่เป็นเบอร์หนึ่งของผู้ส่งออกของโลกเยอะแยะมากมายฮะน้ำท่วมไทยทีหนึ่งบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นประกาศกำไรไม่ได้ฮะ
อือฮึ
ซอฟต์แวร์หรือว่าคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ไม่สามารถที่จะมีชิ้นส่วนประกอบได้
ครับ
สินค้าในกลุ่มของ CLMV ไม่สามารถขายได้เพราะไทยผลิตไม่ได้ เพราะไทยแลนด์เนี่ยคือเป็นภาพที่เป็นฐานการผลิตที่ดีเป็นศูนย์โลจิสติกที่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาไทยอยู่แล้ว
อืมครับ
เพราะลงไทยไปได้หมดทั้งเอเชีย
ครับแต่สิ่งที่คนไทยเองกังวลกันก็คือเรื่องของความไม่มั่นคงทางการเมือง คุณธนิตวิเคราะห์อย่างไรเพราะว่าเป็นคำถามด้วยเหมือนกันที่ทางบ้านส่งเข้ามาบอกว่าก็จะมีใช่ไหมฮะมีม็อบมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีการที่จะล้มล้างวิธีรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอยู่ในวันที่ 24 มิถุนายนพฤศจิกายนนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะกระทบอะไรไหมครับในแง่ของธุรกิจด้วยในแง่ของภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจถ้าในมุมมองของพวกอเมริกันหรือชาติยุโรปหรือชาติที่พัฒนาเนี่ย
ครับ
ไอ้เรื่องของม็อบเรื่องของอะไร เรื่องของการสไตร์การชุมนุมอันนี้เป็นปกติ
การชุมนุมทางการเมือง ปกติครับ
แต่เผอิญน่ะไทยมันไปสร้างโมเดล แบบที่มันเหมือนชาวบ้านเขา ใช่ไหม เราก็เลยมีตัวอย่างว่า ล้อมทำเนียบยึดทำเนียบ
อา
นะที่ชาติอื่นเขาคงไม่ค่อยมี
ครับ
แล้วก็จลาจลในขนาดเผาบ้านเผาเมืองกันอะไรอย่างนี้เนี่ย
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้ที่ทำให้เขากลัว ว่า
ครับ
เอ้มันไม่เหมือนประเทศอื่นเขานะไอ้เราตรงนี้เนี่ยและความสามารถของรัฐเองที่จะเข้าไประงับไปที่เนี่ย
ครับ
ในอดีตก็ไม่ค่อย ไม่อยากจะบอกว่าไม่มีประสิทธิภาพนะฉะนั้นตรงนี้ผมบอกว่าก็เป็นความกังวล
อา ครับ อือฮึ
ผมคิดว่าเป็นความกังวลแล้วก็ไม่ใช่กังวลของต่างชาตินะถ้าเวลาเราถามนักธุรกิจเนี่ย
อือฮึ
ว่าไอ้ดับต้นๆของความเสี่ยงเนี่ยไอ้เรื่องการไอ้ปัญหาปลองดองในประเทศเนี่ยไม่เคยหลุดออกไปเลยนะ
อา
ไม่2 3 4เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย2 3 4เนี่ย
ความไม่มั่นใจอา
บางช่วงอย่างช่วงนี้พอไม่มีปัญหาน้ำท่วมไปอยู่ที่หนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อะฮะ ครับอาจารย์ธนวัฒน์วิเคราะห์อย่างไรครับกับการชุมนุมทางการเมือง 24 พฤศจิกายน
ครับ
จะน่ากลัวแล้วก็สุดท้ายความเชื่อมั่นที่เรามีมาในช่วงอาทิตย์นี้มันจะหายไปจากเหตุการณ์วันนั้นไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าการเมืองไม่น่าห่วงเนี่ยคำถามเหล่านี้จะไม่เกิดบนสื่อมวลชนเลยครับ
ครับ
แล้วอย่างที่ดร.ธนิตพูดมันเป็นภาพที่ชัดเจนสิ่งสำคัญคือมันคงพูดยากพัฒนาการทางการเมืองว่าจะยืดเยื้อหรือไม่จะเคลื่อนตัวอย่างไรรุนแรงไหมมีความเสี่ยงแค่ไหนการชุมนุมประกาศชัดว่าจะเปลี่ยนรัฐบาล เพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอื่นที่จะไม่กลัว
ครับ
และแน่นอนการเปลี่ยนรัฐบาลถ้าเปลี่ยนได้จริงนโยบายก็เปลี่ยนรูปแบบการเปลี่ยนเป็นอย่างไรมันก็ทำให้ต่างชาติและคนไทยจะชะลอการลงทุนหรือเปล่าแต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามกรอบประชาธิปไตยแล้วก็ยังทำให้การเมืองมีความนิ่งเป็นไปตามกระบวนการผมเชื่อคนอื่นจะเข้าใจคนไทยก็เข้าใจเศรษฐกิจก็เดินได้ต่อครับ
ครับครับ อือฮึ อืม ครับ ถ้ามีการชุมนุมทางการเมืองแล้วก็มีเหตุการณ์หรือแล้วแต่เนี่ยสุดท้ายยืดเยื้ออะไรแล้วแต่แล้วรัฐบาลประกาศใช้พรบความมั่นคงขึ้นมาเนี่ยนี่คิดว่าจะกระทบไม่เฉพาะแต่เรื่องการเมืองอย่างเดียวใช่ไหมฮะเศรษฐกิจ้
ต องแยกเป็นสองส่วน
ก็ อา
ถ้าส่วนของคนไทยเราเองเนี่ยเรามีภูมิคุ้มกันแล้ว
ครับ
เราชิน
แต่ว่าในแง่ของเศรษฐกิจสิมันก็จะกระทบอา
เราต้องแยกเป็นสองส่วนไงถ้าสำหรับคนไทยนะคือไทยเราชิน
อา เราชิน <chuckles>
ค้าขายก็ไม่มีอะไรเพราะเราผ่าน
อา อาใช่
4-5 ปีเราผ่านแล้วมันสุดยอดแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
เราก็อาครับ ครับ
ใช่ไหมแต่สำหรับต่างชาติอันนี้ไม่ใช่
อืม
ต่างชาติเรื่องประกาศพรกจะเขียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็คืออะไรกฎอัยการศึกนั่นแหละในแง่ของฝรั่งเนี่ย
อา ครับใช่ครับใช่
เขาก็มองว่าประเทศที่มีที่ตรงนี้เนี่ย เขาเรื่องความคุ้มครองทรัพย์สินนะและชีวิตของเขาเนี่ยมันเอารอไปหมดแล้ว
อืม ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ ท่านโอบามาท่านก็พูดอยู่ติ่งๆนะ
ครับ
ท่านเห็นการพัฒนาระบบประชาธิปไตยเนี่ยขอให้มันแล้วก็มันรักษาไว้ให้อย่างเงี้ยทำนองให้อยู่นะ
อืม ครับ ครับถ้าอย่างนั้นในการชุมนุมก็ชุมนุมไปแต่ถ้าเกิดรัฐบาลประกาศใช้พรบความมั่นคงคุณธนิตเห็นด้วยไหมฮะ
ถ้าสั้นๆเนี่ยสำหรับคนไทยเนี่ยไม่มีปัญหาว่าเราชินจะออกเป็นปฏิวัติ
แต่ว่าในแง่ของนักธุรกิจ
แต่ต่างชาตินี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าสั้นๆไม่เป็นไร
ต่างชาติไม่ได้ สั้นๆไม่เป็นไร <laughs> แต่ไม่ประกาศเลยก็ไม่ก็น่าจะดีกว่านะ <laughs> อาจารย์ธนวัฒ
ไม่ประกาศดีกว่า
แล้วแต่การตีความครับแล้วแต่การตีความเราต้องบอกว่าถ้ารัฐบาลทำอย่างนั้นอีกเนี่ยแสดงว่าสถิติมันจะพิสูจน์เลยนะครับว่าทุกรัฐบาลในระยะหลังประกาศพรบนี้หมดเลย
น์วิเคราะห์อย่างไรครับ อืม
เพราะใช้ทุกรัฐบาลครับแล้วก็ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติคิดว่ามันไม่จบ
อืม อืม
และมันก็ต้องลงเอยด้วยแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นการเมืองรูปแบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถสร้างการจบลงของความสมานฉันท์
อืม ครับทีนี้ในแง่ของวิธีคิดสมมุติว่าไอ้วิธีคิดของกลุ่มที่เป็นองค์การพิทักษ์สยามเนี่ยนะฮะก็ต้องการจะแช่แข็งนักการเมืองไว้สัก 5-10 ปี วิธีคิดแบบนี้จริงๆแล้วมันจะมีผลในเชิงของการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยไหมฮะหรือว่ามันจะเป็นการทำลายเรื่องของระบบเศรษฐกิจอาจารย์ทว
ผมเริ่มงี้ครับ
คิดอย่างไร
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำตอบจะว่าวิธีไหนล่ะถามว่าปัญหาทางการเมืองเป็นปัญหารุนแรงของไทยจริงไหมใช่ผมว่าณวันนี้ทุกคนบอกว่าการเมืองจะจบยังไง
ครับ
มีวิธีไหนล่ะที่ดีที่สุด
อืม
ผมว่าเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อประเทศไทยใช่ไหมหรือเราต้องทำเพื่อต่างชาติไว้เขาชื่นชม
ครับ
มาเลเซียเคยทำฝืนมติต่างชาติควบคุมเงินและท้ายสุดมาเลเซียได้รับการยอมรับจากโลกว่าเขาแก้ไขปัญหาได้
ครับ อืม ครับ
มันขึ้นอยู่ครับว่าถ้าเราทำด้วยประชาธิปไตยที่ต่างชาติยอมรับได้ก่อนจะดีมาก
อืม
แต่หมายความว่าเราจะแก้มันยังไงผมสนับสนุนให้ใช้กระบวนการประชาธิปไตยนะที่ผมพูดเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะมันควรจะต้องหาวิธีแก้ไขให้ได้โดยร่วมกันพรรครัฐบาลฝ่ายค้านและประชาชน
อืมครับ อาจารย์ธนิตคิดอย่างไรครับการจะแช่แข็งนักการเมือง 4-5 ปีแล้วก็สร้างระบบประชาธิปไตยแบบไทยๆขึ้นมามันจะเห็นด้วยไหมฮะหรือยังไง
เราก็มีแนวคิดอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ประเด็นก็คือว่า แล้วมันจบไหมเรามีปฏิวัติหรือจะใช้ชื่อเนี่ยสักสองครั้งในช่วงอย่างนี้เนี่ยแล้วมันแก้ปัญหาไหมถ้าตราบใดเนี่ยมันไม่มีกติกา
อ่า อะฮะ ครับ
นะผมคิดว่าไอ้เรื่องของกติกาเนี่ยสำคัญ
อืม
นะครับทีนี้มีกติกาแล้วก็ไม่ยอมรับนั่นนี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศไทยเรื่องของปรองดอง
ครับ อืมครับคำถามเหมือนที่ผมได้ถามไปแล้วนะฮะแต่ว่ามีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจอาจจะเป็นการคำถามสุดท้ายนะครับที่ท่านผู้ชมส่งกันเข้ามาหากทั้งสองท่านเป็นผู้นำประเทศไทยนะครับระหว่างจีนกับอเมริกา เราควรจะเลือกอยู่ฝ่ายไหนฮะ อาจารย์ธนิตก่อน
โอ้โหคำถามนี้ ยากมาก
ถ้าจะต้องเลือก
ถ้าต้องเลือกเนี่ย ก็ต้องเลือกอยู่ทั้งสองฝ่าย
อืมครับ
นะครับเป็นว่าจะนอนบ้านไหนก่อนบ้านไหนหลังเนี่ยก็ปัญหาละ
<laughs> ครับ อาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ผมว่าในเชิงการเมืองระหว่างประเทศและเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ย
อืม
ทุกคนวิ่งหาความเป็น ทุกคำใช้คำว่า partnership นะครับ
อืม
และหุ้นส่วนผมว่าเขาคงจะไม่ให้เราเลือกนะ
หุ้นส่วน อืม
เพราะทุกคนเนี่ยการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจมันหมายว่าทุกคนมาร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์โลก
ครับ
ผมว่าเขาพร้อมจะอยู่ร่วมกัน
อืมครับ
เพียงแต่แบ่งปันประโยชน์ยังไงไทยเนี่ยก็จะต้องได้ประโยชน์จากการร่วมเป็นพันธมิตรกับทั้งสองประเทศครับ
อืม ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับมาร่วมรายการคืนนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ